เจ้าพี่น่อแดงข้าไลเด้อเจ้านี่เฮ้ยงามขนาดเจ้าพี่หน่อวนสวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ะเขาปลากะที่หากรลละเจ้ะพี่น่อมันยังเหมือจ้ะ

เน่อยเป็นไลไลายปกวัจ้าพี่นาะยิดปจา้ามาเกามากระเจงวจ้ะพี่นนอะมันหน,นัผลลินมันก็เลยเป็นหันดอกเคสเนาอจ้ะสวัสดีจ้าเซาเมออจ้ะพี่นะนวสีสิบสามจ้ะพี่นนอะ เขาปลาห้าเฮ็ดตามเคยเลยจ้ะพิกัดปลาบ้านน้องมีอตำบลห้วขคาเพอร์มุสลิกจ้ะพิกัดกะพระรามผู้พระรามในคันได้จ้ะเมืองกับยายจ้าเป็นเฮต์ฝังเขาจจะเพนเนาะไมีมีบานมีตูมเนาะจ้ะงามเด้จ้ะก็พ้นปลาพ้นแน่จ้ะตัวนี้ก็กินได้อยู่จ้ะสามดอกจ้ะเพนเนาะ เพิ่มเขาจะ้ะหลังหนึ่งจ้ะพี่นอ้องบานหนึ่งจะ้ะเปน็นดวนกเด้อจะ้จะจ้ะมาเจอนี่พี่นอ้องทีจูม จ้าพี่น้องพี่น้องแล้วเห็นบ่จ้าพ่อนเดี๋ยวยายสิเก็บก่อนจ้ามันสั่นแห้งตุ้มนึงจ้าพี่นอ้องบอนเก่าเด้อจ,าจา้าสั่นแน่จ้าหาตามเขาโอ้ดอกจ้ะ มูนี่นี่เป็นออกลำป่าบเพื่อจากพี่นกถ้ากันอย่างนีจกพี่นกมันสั้นเอะหญ่เชือผักติเนี่ยมันจะมันนเห็นนักเด้อได้เชืกกล่องไว้ก่อนพี่นกนี่ นำพันกระเปื่อยจะพี่เนาะตัวได้เชงเอาเนาะจะเต้นหาจะตามหองเด้อจะจะให้บอกพี่เนาะดอกใหญ่งามงามเนาะจะมาเจอนี่ จูมหนึงงามเจ้ะพี่เนาะเป็นหงโกจ้าท้องจูมจ้าแต่รู้เพิเห็นหมจ้าพี่นาะท้องจูมสามจูมสี่จูมจ้าพี่เนาะ tàu nâng tàu bên hỏi nâng tàu nâng tàu nâng nâng tàu nâng nâng tàu nâng nâng nâng

บระเททยทำให้บุตอนเด้อจ้กพี่เนาะได้คิบมือวานได้ก้บวบุกี้อาะพอวันมาเต็มตาก่อนนะจ้าพี่เนาะมาเมนีกันด้บานบานกันงามงามอยู่จ้ะขนาดพ่นห้ามด้จ้กพี่นาะเนี่ย เป็นเห็ดเพิงเขาจ้าเขา,ขาค้าขนจ้ะพี่น้อแงแดงนาจ้ะมันก,ก็นนเขินแดงดางเ้อจ้ะพี่น้อ,องเอาอีกสองดอกเิยนี่แต่ก็เป็นเห็ดเล่มนะจ๊ะพี่น้อง ดอกนึงได้ดอกนึงมาได้เนาะจ้ะรอจนเมื่อเห็นดอกนึงเนาะจะเห็ดกอจ้ะพี่เนาะแกงได้ด้วยจะเห็ดกอแกงหวานจ้ะพี่เนาะวันนี้ยายขึ้นิีซั่มตายแงจ้ะเป็นเห็ดเลมหลวมตอนเขาจ้ะพี่เนาะมันจะให้ยายเก็บก่องไว้เอาหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะนี่เตะเต๋จ้ะพี่เนาะเอาหนึ่งจ้ะ đông đê cho đê nó ngắm đê cho ngắm đê nó binh đê nó ngắm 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 หว,วานจะพี่นนะอะมาสิสามใาย่กิบผงหวานเ้อจ้ะนี่นี่สิหวานจะพี่นนองกองไหวจะ้จะจ้ะ ออกกิ่ไม้ได้จ้ะจ้ะมาเจอไหนถามเลยจ้ะเนี่ยแคพี่น้อง พี่น่อมานขนาดจะพี่นอ้อง่ามเลยวจ่ะนี่เต็มตาแล้วจ่ะเห็นบ่ะจ่าจนี่เก็บสถุงจะพี่น,อน้นงนงนอ,นนนองนีง่นึงน่อจ่ะมานจ่ะมานขนาดอมนึง พอกงานจะพี่น้องปองปลายจ้าแดลกระตาหนึ่งกับอีกถุงหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องนี่เป็นเห็ดอกโนกับเห็ดผึงเด้อจ้านกระตาเนี่ยกับเห็ดก่อจ้ามีอยู่สามชนิดจ้ากินนี่กับมีมี่ยังหลายจ้าจายี่เย็มพาล้อจ้าขอบคุณทุกไหลทุกแท้ทุกที่ตามเด้อจ้าขมาคลิปใหม่ก็บที่ตามได้ไว้จ้าพี่น้องไว้ยาาจ้าละเมอละเวียนสิปหาคลิปยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ากินนี่ก็เท่านี้ละจ้า